สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาตามบนต่ออีกสูตร เดี๋ยววันที่สิบห้าสรุปให้ <laughs> เพราะว่าเลขไม่ต้องสรุปก็มันตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะใช้ ใช้ยังไงเนี่ย ใช้อย่างนี้ มันจะอยู่ไหมนี่ ตรงวะ ตรง ตรงกล้องไหมนี่ บางคนบอกว่าวางกระดาษก็ไม่ตรงกล้องเลย ตรงอยู่จ้า เราจะใช้หลัก โอ้ยสุดยอด สกปรก สีเขียวนะ สีเขียวในวันนี้ เราจะใช้สิบล่าง สิบล่างคือตัวนี้ แปด บวกร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือแปดอีก บวกห้าคงที่ ฝั่งนี้ก่อน ลัดเอาแล้วบ่เอาจนจบ บ่ได้เขียนไว้เนาะ บ่ได้เขียนไว้ลัดเอาเลย เราจะใช้หน่วยล่าง ใช้หน่วยล่างเอามาตั้งแต่เลขออกที่เจ็ดเก้าเลยเนาะ จะเอาที่แปด หน่วยล่างคือแปด สิบล่างคือแปดเนาะ สิบล่างคือแปดคือหก ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดอีก หนึ่ง หก สี่ สาม แปด ร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้ ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกห้าก็คือ หก บวกห้าลืมเขียนบวก สี่บวกห้าคงที่นะคะ เก้าบวกห้า ศูนย์บวกห้า เก้าบวกห้า ห้า บวกห้าอีก หนึ่ง ลืมเขียนบวก บวกห้า เจ็ดบวกห้า หนึ่งบวกห้าอีก แปดบวกห้าคงที่ หนึ่งบวกห้าคงที่ สี่บวกห้าคงที่อีก แปดนะคะสุดท้ายแปดอีกแปดบวกห้าคงที่ ทำการบวกกันเลย <laughs> ลืมเขียนไว้ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกแปดเป็นเก้านี่ เก้าศูนย์หนึ่งสองเอาไปเลย สี่บวก หกเป็นสิบบวกห้าเป็นห้าหกเจ็ดแปด ห้าบวกเก้าเป็นสี่ห้าหกเจ็ดเอาไปเลยเร็วๆ เอาไปเลยเร็วๆ เก้าศูนย์หนึ่งสองทำเลขวิ่งเลข เลขชนไว้ก่อน แล้วเราไปทำสูตรนี่จะง่ายเพราะเรามีเลขมีเลขพวกนี้ไว้แล้ว เก้าบวกเจ็ดเป็นหกบวกห้าเป็นหนึ่ง อืม บวกห้าเป็นหนึ่ง สองสามสี่เลขหนึ่งนะคะ บวกห้าเป็นหนึ่งเสย เจ็ดหกบวกห้าเป็นหนึ่ง ที่ลบใส่ เราไม่ได้ไม่ได้บวก ไม่ได้บวกอะไรเยอะมากมายบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเลยก็คือ บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเลยมันก็คือง่าย ห้าบวกห้าเป็นสิบ ห้าสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกห้า เป็นสิบห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าแล้วหกเจ็ดเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งเลยนะคะ ลืมเขียนบวกหนึ่ง บวกหนึ่งเลย บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเลย หกบวกแปดเป็นสี่บวกห้าเป็นเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกห้าเป็นสิบเอาแต่ศูนย์ตัวเดียวศูนย์หนึ่งสองสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองแล้วก็สองสามสี่ ห้า จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบ ไม่ได้แบ่งสิบแบ่งหน่วยเลย เพราะว่ามันเลขมันมาสิบมาหน่วยตลอด เพราะเราเฮ็ด <laughs> แปดแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็น ยี่สิบเอ็ด สอง สาม สี่ มันจะชนไหมนี่ ถ้าไม่ชนจับคู่ไว้ ต่อมาเรามาดู อีกฝั่ง คู่ชนก็คือเราจะใช้ ร้อยครั้งที่สองคือตัวนี้นะคะ ร้อยครั้งที่สอง บวกหนึ่ง เอาลงแล้วผมว่า เอาลงเลย ร้อยครั้งที่สองก็คือ หก ร้อยครั้งที่สองก็คือหกบวกหนึ่ง เออหกบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง เก้าเลยจ้ะ สี่บวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่ง เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่ง ร้อยสองคือเก้าสุดท้าย บวกหนึ่ง โอเค เขียนล่วงเขียนเกิน <laughs> เขียนเกินเขียนกาย โทษขออภัยจ้า แห้งแล้วบ่ หนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ บวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง เอาบวกหนึ่งบวกหนึ่งแหละ เข้าก็คือเข้า ไม่เข้าก็คือไม่เข้า ขี้เกียจไปทำตัวนั้นตัวนี้ <laughs> ลัดหน้าลัดหลังผิดตลอดเลยทำอย่างนั้นนะ ต่อมาเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ เอาแต่ศูนย์ สอง สาม สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า หก เจ็ด แปด สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ ห้า หก เจ็ด จะเป็นสิบเป็นหน่วยได้นี่ลัดกันนี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เออ นี่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสาม เออชนกันไปสามตัวเลย เราจะมาดูจับคู่ของเรา เลี้ยวไปที่ เจ็ดเก้านะคะ เอาจะได้เข้าออก การไล่ๆที่ใส่บัวออกนะ ออกไปที่เจ็ดเก้า มองเห็นบ่ค่ะ ชนกันไปที่เก้า แถมหลักสิบด้วย อันนี้ ไม่ชน ออกหกสาม ตัวนี้ชนที่ห้าอยู่ ออกเก้าห้า ตัวนี้ชนไปที่ศูนย์ไหม ไม่ชน ออกไปที่หกศูนย์สาม ชนหลักร้อย หลักหน่วย ต่อมา ต่อมาก็คือ ชนมาที่สอง หนึ่งสองสาม สามหาตัว แต่มาที่สองหก ชนมาที่แปด แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง ตัวนี้มาแปด ตัวนี้มาเก้า ออกที่เก้าแปด ชนมาที่หนึ่ง ออกไปที่หนึ่งหก ชนสองตัวได้นี่ หนึ่งหก ตัวนี้มาเก้าศูนย์เลย ตัวนี้ก็เก้าศูนย์เลย ออกเก้าศูนย์ ตัวนี้ เก้าสามเลยนี่ ชนมาที่เก้า ออกเก้าสาม ตัวนี้ออกที่ศูนย์สี่นะ แต่ไม่ชน ออกมาเลยจับคู่กันเลยศูนย์สี่ ถ้าไม่ชนเราจับคู่กันเลย ตัวนี้ชนมาที่ สามสี่ สองสามสี่ดิ ออกที่ศูนย์สาม ส่วนที่สองสามสี่เลย อันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนที่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แต่เลขเด่นของเราคือสองสาม ส่วนไปที่สองสาม สองตัวไม่รู้จะมาตัวไหน เลขจับคู่เราของเราก็มี เลขจับคู่ของเราก็มีสองสาม ที่สองสาม เจ็ดแปดเก้า จะมาหนึ่งอีกไหมเอาหนึ่งใส่มา หนึ่งกับสี่นี่ไม่เอาหรอกเนาะ สามมันจะไม่มาเพราะว่ามันมายากเพราะว่าเลขท้ายมันมาสาม หรือจะมาหนึ่งสองสี่ จับคู่กันกันไว้เนาะเอาหมดเลย สิบสองชุด จะเอาสิบสองสิบสอง สิบสองให้ดูสิบสองให้ดู ไปที่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้าติดรถเนาะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้าถ้าถ้าสามไม่มากันไว้ที่เลขสี่นะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่แปดนี่ตัดออกไปเลย ถ้าสามไม่มามันจะมาสี่เก้า เก้าชุด หนึ่งไม่เอาหรอก <laughs> สีไม่ชนนะแต่ไม่เอาหรือว่าเอาไปสิบสองชุดเลยก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าสองเจ็ดไม่มามันอาจจะมาหนึ่งเจ็ดก็ได้ สามเจ็ดก็ได้ <laughs> นะ หลักร้อยก็คือมีเก้าแปดเก้าศูนย์ แต่ศูนย์นี่ติดดับทุกหลักเลยศูนย์กับหกนะ แต่ไม่ใช้ <laughs> แต่ไม่อยากใช้เลขดับเพราะว่าดับที่ไหนมันหลุดทุกที เอาไปแปด สองเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด เก้าสามเจ็ด แปด สามเจ็ด นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะดูคำเตือน เตรียมไว้เลยชอบก็ขนาดเลยสามเจ็ดแต่มามันไม่มีเลขขาย เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลขบนก่อนคลิปแรกจะทำเลขบนเลยไปซื้อไว้ก่อนเลย ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า